ค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของนะคะ พระประสงค์ของพระเจ้า นะคะก็มีหลายท่านอยากจะฟังซ้ำนะคะข้าพเจ้าก็จะขออนุญาตนำมาพูดอีกรอบหนึ่งนะคะ ยังมีเหตุผลอื่นอีกที่เราควรจะใช้พลังสร้างสรรค์ของพระวจนะ ของพระเจ้าในชีวิตของเรา ไม่เพียงแต่เพื่อชัยชนะ เพื่อความสำเร็จ ในชีวิตของเราเองแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงปรารถนาให้เราใช้ถ้อยคำของพระองค์เพื่อพระประสงค์ของพระเจ้าจะสำเร็จด้วยนะคะ เมื่อข้าพเจ้านั้นเข้ามาในงานรับใช้พระเจ้าในตอนแรกๆข้าพเจ้าก็มีความ ไม่มั่นใจในการเตรียมคำเทศแต่ละครั้ง ข้าพเจ้าต้องต่อสู้กับตนเองอย่างมากมีความรู้สึกต่อต้าน ในใจของตนเอง แต่เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาประทับในใจ พระองค์ก็ประทาน นะคะความสว่างและคำตอบ ข้าพเจ้าเห็นภาพนิมิต ในการรักษาโรคต่างๆเช่น โรคมะเร็งวัณโรคคนพิการ ภาพการรักษานั้นมันเด่นชัดในใจของข้าพเจ้าเหมือนกับ นั่งมองอยู่ตรงหน้าจอ นะคะ ประเทศของข้าพเจ้านั้น เราเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคในงานพันธกิจ ในซีกโลก นะคะ ของเราเนี่ยจำนวนมากแต่อีกซีกโลกหนึ่งงานพันธกิจด้านการรักษาโรคมีการพูดถึงน้อยมาก มิชชันนารีชาวอเมริกันหลายคนก็ไม่ได้สนใจเรื่องของการรักษาโรค การพูดคุยกับพวกเขาเหล่านี้ก็มีแต่จะเกิดความสับสน ข้าพเจ้านั้นก็สรุปเอาว่าภาพที่ข้าพเจ้าเห็นนั้น มันเป็นการขัดขวาง นะคะจากการทำงานของผีมารซาตาน ข้าพเจ้ากล่าวห้ามมันในนามขององค์พระเยซูคริสต์นะคะ แต่ ยิ่งข้าพเจ้าเริ่มอธิษฐาน มากเท่าไหร่ ภาพการรักษาโรคก็เด่นชัดในนิมิตของข้าพเจ้า มันทำให้ข้าพเจ้ากลับกลัวเมื่อต้องขึ้นเทศนาและก็รักษาโรค ข้าพเจ้าเริ่มอธิษฐานอย่างหนัก แล้วก็อดอาหารด้วยเพื่อจะรอคอยเสียงของพระเจ้า และแล้วพระเจ้าก็พูดกับข้าพเจ้าว่าลูกรัก นี่มันไม่ใช่การงานที่มาจากมารซาตานนะ นี่เป็นการเปิดเผยของพระวิญญาณบริสุทธิ์และนิมิต ที่เรียกว่าปัญญา เราปรารถนาจะรักษาคนเหล่านี้ เจ้าจงเอ่ยอ้างนามของเราด้วยความเชื่อก่อนสิ่งอื่นใด ข้าพเจ้าทูลถามพระเจ้าว่า แต่ลูกไม่เข้าใจ ลูกไม่เข้าใจพระองค์อยู่เหนือเหตุการณ์อยู่เหนืออำนาจทุกอย่าง พระองค์ทรงสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ โดยที่ไม่ต้องมีลูกนี่ ลูกไม่ต้องพูดอะไรสักคำนี่ แต่เมื่อข้าพเจ้าได้อ่านพระธรรมปฐมกาลในบทแรกนะคะบอกว่าแผ่นดินก็ว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าปกอยู่เหนือน้ำนั้น ใช่แล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น แต่ยังไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น หลังจากนั้น พระเจ้าทรงเปิดเผยความจริงนี้สำคัญแก่ข้าพเจ้าว่า มีสิ่งใดเกิดขึ้นในเวลานั้นอีกหรือเปล่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนับจากเวลาที่เราปกอยู่เหนือน้ำและแผ่นดิน ข้าพเจ้าก็ตอบว่า ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลย เจ้าสัมผัสว่า พระวิญญาณทรงสถิตอยู่ในโบสถ์ของเจ้า ในขณะที่เจ้าเทศนา เจ้ารู้สึกถึงการไหลล้นของพระวิญญาณ แต่ฟังนะ ตราบใดที่เจ้ายังไม่ได้กล่าวอะไรออกมา มันจะไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลยนะ เจ้าจะต้องพูดออกมาด้วยถ้อยคำแห่งความเชื่อซะก่อน คำพูดที่เจ้ากล่าวนี่แหละ จะนำมาซึ่งการสร้างชีวิตใหม่ การช่วยกู้จิตวิญญาณแก่ผู้เชื่อ อย่าเพียงแต่มาร้องขอให้เรารักษา เราอยู่ในตัวเจ้าแล้ว อยู่ในการงานของเจ้า เพียงแต่เจ้าน่ะจะต้อง พูดออกมาด้วยความเชื่อแล้วเจ้าจะได้เห็น ใช่แล้ว เมื่อพระวิญญาณปกอยู่เหนือน้ำ ยังไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น จากนั้นพระเจ้าก็ตรัสว่า จงเกิดความสว่าง แล้วความสว่างก็เกิดขึ้น พระเจ้าได้ทรงวางคำพูด ที่ปากของข้าพเจ้าแล้ว พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับข้าพเจ้า ในการทำงานแล้ว เพียงแต่ข้าพเจ้าจะต้องทำสิ่งหนึ่งก็คือ ข้าพเจ้าต้องพูด กล่าวอ้างคำนั้นออกมา ว่า จงหาย จงรับการรักษาให้หาย ในนามของพระเยซูคริสต์ ทั้งพระวจนะที่ข้าพเจ้ากล่าวอ้างและพระวิญญาณจะทรงทำงานร่วมกันค่ะ โอ้ พระเจ้าลูกขอโทษ ลูกขอโทษพระองค์ ลูกจะพูดกล่าวอ้างพระสัญญา การรักษาของพระองค์ออกมานะคะ พี่น้อง แต่เมื่อข้าพเจ้านั้นยืนอยู่ที่ธรรมาสน์ต่อหน้าผู้คน ข้าพเจ้ายอมรับว่า ข้าพเจ้าก็ยังหวาดกลัวว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้ข้าพเจ้าจะได้กล่าวกับอ้างพระนามของพระเจ้าออกมาแล้ว เพราะว่าไม่เคยมีใครสอนเป็นแบบอย่างแก่ข้าพเจ้าในเรื่องนี้มาก่อนเลย แน่นอน การรักษาโรคเป็นเรื่องใหม่สำหรับผู้เชื่อทั้งหลาย ดังนั้นข้าพเจ้าจึงพูดต่อพระเจ้าว่าพระบิดา ลูกยอมรับลูกยังกลัวที่จะพูดเพื่อจะรักษาคนป่วยคนพิการ คนเป็นมะเร็ง ลูกขอเริ่มด้วยสิ่งเล็กน้อยก่อน พี่น้องคะ และหลังจากนั้นอาจารย์ก็มีประสบการณ์ในการที่ให้พระเจ้ามาเคลื่อนนะคะในที่สุดพระเจ้าก็ทำการรักษาอย่างมากมายแต่วันนี้ข้าพเจ้าขอแวะมาเรื่องนี้ค่ะ มาหัวข้อที่ว่า เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว นะคะ งานรับใช้พระเจ้าสำหรับสมาชิกประมาณ 700,000 คน มันไม่ใช่เรื่องง่าย เรามีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำแนะนำคำปรึกษา ตลอด 24 ชั่วโมง คอยรับฟังปัญหาและอธิษฐานเผื่อผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ข้าพเจ้านั้นพยายามจะเก็บเบอร์โทรของตัวเองเอาไว้ส่วนตัว แต่ท้ายที่สุด หลายๆคนก็รู้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของข้าพเจ้า บางวันข้าพเจ้าก็ต้องรับโทรศัพท์จากสมาชิกในโบสถ์ในฐานะที่เป็นศิษยาภิบาล หลายครั้งก็หลัง 4 ทุ่มที่ข้าพเจ้าเตรียมตัวจะเข้านอนก็จะต้องมีโทรศัพท์เข้ามาเพื่อขอให้ข้าพเจ้าอธิษฐานเผื่อ บางคนก็มีหลานชายที่ป่วยมีไข้สูง เวลา 5 ทุ่มก็มี วันหนึ่งก็มีโทรศัพท์ เข้ามาขอให้ข้าพเจ้าอธิษฐานเผื่อ นะคะสามีที่กำลังจะเดินทางหรือแม้แต่เวลาเที่ยงคืนก็ยังคงมีโทรศัพท์เข้ามาร้องคร่ำครวญว่าเธอจะถูกสามีทุบตีแล้วก็อยากจะตาย ข้าพเจ้าก็ต้องปลอบใจเธอ พอใกล้จะเวลา ตีหนึ่ง ก็มีเสียงชายอ้อแอ้เหมือนคนจะเมาโทรศัพท์เข้ามาต่อว่าโบสถ์ที่ไม่ดูแลภรรยาของเขาซึ่งมาเป็นสมาชิกของโบสถ์ ข้าพเจ้าก็ต้องอธิบายเขา พอถึงตอนเช้าตรู่โทรศัพท์โรงพยาบาลก็แจ้งมาว่ามีคนป่วยต้องการความช่วยเหลือด่วนนะคะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในฐานะที่เป็นศิษยาภิบาลนะคะข้าพเจ้าก็จะคอยรับเรื่องต่างๆนะคะ ดังนั้น มีอยู่เรื่องนึงค่ะ ที่บอกว่า สมาชิกในคริสตจักรนั้นต้องการความช่วยเหลือนะคะ เขาก็โทรมาเขาเป็นสามีภรรยาที่กำลังจะหย่าร้างกันนะคะเขาบอกว่า ขณะที่ ข้าพเจ้านั้นกำลังจะเริ่มซุกตัวเข้านอนในดึกคืนอันอบอุ่นนะคะได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแล้วก็ดังขึ้นแล้วก็บอกว่า ฮัลโหลอาจารย์เหรอครับ อาจารย์รู้ไหมผมเป็นใครแน่นอนผมทราบผมทำพิธีแต่งงานให้กับคุณไง ผมพยายามมานานแล้วครับอาจารย์2 ปีแล้วเพื่อชีวิตคู่ของผมนั้นไปรอดแต่ท้ายที่สุดมันไม่ work เลยมันไม่สำเร็จและคืนนี้เราก็จะทะเลาะเราก็จะหย่ากันครับ เราตกลงแบ่งทรัพย์สินกันเรียบร้อยแล้วแต่มีสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำเราต้องการคำอวยพรของอาจารย์เพราะว่าเมื่อตอนที่เราแต่งงานอาจารย์อวยพรเราแต่ตอนนี้เราอยากให้อาจารย์อวยพรให้เราหย่ากันด้วยครับ การปฏิกิริยาการอวยพรเพื่อการหย่าร้างอย่างนั้นน่ะเหรอข้าพเจ้าตอบกลับไป งั้นก็รอพรุ่งนี้เช้าละกันตอนนี้มันหนาวมากแล้วผมก็จะนอนแล้ว อาจารย์ครับ พรุ่งนี้ มันก็อาจจะสายเกินไปแล้วนะครับ น้ำเสียงของเขาแสดงความผิดหวังเพราะว่าเราจะแยกทางกันวันนี้ เราไม่ได้ต้องการให้อาจารย์มาเทศนาให้เราฟังนะเพราะฟังมาเยอะแล้ว เราเพียงแต่ต้องการให้อาจารย์อวยพรเพื่อที่เราจะหย่าขาดจากกันได้ ข้าพเจ้าก็รีบคลานออกจากเตียงเพื่อจะแต่งตัวในใจก็รู้สึกโกรธมารซาตานที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ นี่มันเป็นเรื่องของวิญญาณชั่ว มันไม่ใช่สิ่งที่พระวิญญาณนำมาแน่นอน ข้าพเจ้าคุกเข่าลงและอธิษฐาน ข้าพเจ้าเข้าสู่ภวังค์และนิมิต ทันทีเป็นนิมิตในมิติที่สี่ อาณาจักรที่สูงขึ้นไปเหนือจิตวิญญาณในความมืดและเงียบสงัดนั้นข้าพเจ้าหลับตาแล้วก็เห็นภาพกางเขนขององค์พระเยซูที่ซึ่งมนุษย์ทั้งหลายได้รับการไถ่แล้วโดยพระโลหิต ข้าพเจ้ามองเห็นภาพการคืนดีของสามีและภรรยาคู่นี้อย่างชัดเจน ข้าพเจ้าอธิษฐานว่า พระบิดาที่รัก ขอทรงโปรดให้เป็นไปตามนั้นเลยนะ ขณะที่ข้าพเจ้าอธิษฐานเช่นนี้ข้าพเจ้าสัมผัสถึงความเชื่อที่มาจากพระเจ้าข้าพเจ้าเห็นและข้าพเจ้าก็เชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นจริงข้าพเจ้าลุกขึ้นออกจากบ้านไปและพบคนทั้งคู่ พวกเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่หรูหรามากมีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมอย่างที่ หลายคนทวีนาอยากจะมี สิ่งของหรูหรามากมาย แต่เมื่อข้าพเจ้าเดินเข้าไปที่นั่นข้าพเจ้าสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของความมึนตึง บรรยากาศเหินห่างเย็นชา รู้สึกได้ถึงบรรยากาศของความเกลียดชังของคนทั้งสอง ต่อให้เรามีวัตถุสิ่งของมีค่ามากมายรอบตัวเรา แต่อยู่ในใจในที่ที่มันมีความเกลียดชังมันก็คงไม่มีค่าอะไรเลยและนี่ก็ไม่ใช่พระพร ผู้ที่เป็นสามีอยู่ในห้องนั่งเล่นส่วนภรรยาอยู่ในห้องนอนขณะที่ข้าพเจ้าเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น สามีก็เริ่มพูดถึงภรรยาในทางที่เสียหาย ฝ่ายภรรยา ก็ ถลาออกมาจากห้องทันทีพร้อมกับพูดห้าม นะฮะไม่ให้ข้าพเจ้าฟังสามีของเธอ เธอก็เริ่มสาธยายความผิดของเขาเหมือนกัน ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าจะฟังใครดีเพราะแต่ละฝ่ายต่างก็มีเหตุผลว่าตัวเองน่ะถูก ข้าพเจ้าเป็นเหมือนแซนด์วิชที่ถูกประกบอยู่ทั้งสองด้านแต่สิ่งที่ทั้งสองพูดเหมือนกันก็คือว่าอย่าอธิษฐาน เพื่ออวยพรเราให้เราอยู่ด้วยกันต่อไป แต่ขออธิษฐานอวยพรเราอย่าร้างกัน อธิษฐานอวยพรให้เราด้วยค่ะ แต่ในการถามของข้าพเจ้าก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าได้มองเห็นแล้วว่า มิติของข้าพเจ้านั้นมันข้ามจากมิติที่3ไปยังมิติที่4ที่สูงขึ้น และอธิษฐานขอการเยียวยาชีวิตคู่ของเขา และข้าพเจ้ามั่นใจว่าข้าพเจ้าได้รับความเชื่อจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าก็จึงจับมือของเขาทั้งสองแล้วก็พูดว่า ในพระนามของพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าขอสั่งให้มารซาตานปลดปล่อยบ่วงแห่งความเกลียดชังในใจของคนทั้งสองนี้ ในพระนามของพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าขอสั่ง ให้หัวใจของเขาทั้งสองนั้นหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง ขอให้หัวใจแห่งความรักได้กลับคืนมา หัวใจที่ชื่นชมยินดี แทนที่การหย่าร้าง และทันใดนั้นข้าพเจ้าก็รู้สึกได้ถึงหยดน้ำอุ่นๆตกกระทบที่หลังมือของข้าพเจ้า สามีร้องไห้ ข้าพเจ้าคิดในใจว่าโอ้สรรเสริญพระองค์ และเมื่อหันกลับไปดูภรรยาเธอก็มีน้ำตากลบดวงตาเช่นกัน ข้าพเจ้าจับมือทั้งสองคนเข้าหากันแล้วก็พูดว่า สิ่งใดที่พระเจ้าได้ทรงรวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วขออย่าให้มีผู้ใดหรือสถานการณ์ใดมาแยกออกจากกันเลย ข้าพเจ้าลุกขึ้นแล้วก็ยืนแล้วก็กล่าวว่า ผมจะกลับแล้วนะ พวกเขาก็เดินมาส่งแล้วก็ลาที่ประตูบ้าน สรรเสริญพระเจ้ามันได้ผล ข้าพเจ้ารู้ว่าพระคัมภีร์ไม่เคยสนับสนุนการหย่าร้าง และข้าพเจ้าเห็นจิตวิญญาณของคนทั้งสองได้กลับถูกฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ นี่แหละคือการเห็นมิติที่สูงขึ้นไป เช้าวันต่อมาทั้งสองคนร่วมนมัสการในโบสถ์อย่างมีความสุขหลังจากนมัสการจบ นะคะข้าพเจ้าก็ทักทายเขาแล้วก็ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วเขาก็ตอบว่าเราไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เมื่อตอนที่อาจารย์พูดด้วยถ้อยคำสั่งกล่าวห้ามนั้นเรารู้สึกมีอะไรบางอย่างมันหลุดออกไปจากใจของเรามันเหมือนกับกำแพงได้พังทลายลงมาและตัวของเราก็สั่น เรารู้สึกอยากจะกลับมาลองเริ่มต้นกันอีกสักครั้ง เมื่ออาจารย์กลับไปเรารื้อของในกระเป๋าที่เตรียมจะแยกทางกันเก็บเข้าที่เข้าทาง เราก็ยังแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเราถึงได้ทะเลาะเบาะแว้งกันขัดแย้งกันถึงขนาดมากขนาดนั้นที่เราจะแยกทางกันจริงๆเดี๋ยวนี้เรารักกันมากและมากกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องการให้คุณรู้นะคะว่าคุณพูดคำที่ปรารถนาจะให้มันเป็นออกมา ถ้าข้าพเจ้าเพียงแต่อ้อนวอนและอธิษฐานเงียบๆข้าพเจ้าบอกเลยข้าพเจ้าจะพลาดเป้าหมายนี้แน่ๆ พระวิญญาณทรงให้นิมิตข้าพเจ้าเห็นการคืนดี ข้าพเจ้าเพียงแต่รับอำนาจของพระองค์แล้วก็พูดสั่งขับไล่ความเกลียดชังออกไปในนามของพระเยซูพระคำแห่งความเชื่อจะนำมาซึ่งผล พระเยซูจะทรงกระทำเช่นนี้เหมือนกันและทรงสั่งสอนให้สาวกของพระองค์เช่นกันน่าเสียดายที่โบสถ์มากมายหลายแห่ง รับเอามาแต่แค่การเป็นผู้ขอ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 โดยที่กลัวที่จะเอ่ยอ้างคำสั่งให้เป็นตามนั้นออกมา พี่น้องคะพวกเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้การพูดพระคำออกมาเหมือนที่พระเยซูได้ทรงกระทำนะคะ เวลานี้ อาจจะไม่ใช่การแค่ขอค่ะ เงียบๆหรืออ้อนวอนเงียบๆแต่ท่านอาจจะต้องสั่งในนามพระเยซูนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องจะพูดวันนี้นะคะจะแบ่งปันเรื่องของการ ทรงสถิตของพระเจ้านะคะ เมื่อเราเป็น christian ไม่เพียงแต่เราจะต้อง บังเกิดใหม่ ทางความคิด นะคะดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่12ข้อ2นะคิดในสิ่งที่มันเป็น เรื่องเป็นไปได้ คิดในสิ่งที่เป็นเรื่องบวก คิดในเรื่องที่เป็นการอัศจรรย์ แต่เราก็ยังจำเป็นที่ จะรู้จักแหล่งแห่งพลังของเรานะคะ ว่าเรื่องของความสับสน ในปี 1958 หลังจากจบการศึกษาในชั้นเรียนพระคัมภีร์ ข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนกับนักศึกษาคนอื่นๆก็คือ ออกไปบุกเบิกเปิดตั้งคริสตจักรของตนเอง สถานที่ข้าพเจ้าเริ่มงานพันธกิจเป็นถิ่นละแวกคนจน ข้าพเจ้าไม่มีผู้ช่วยไม่มีใครเลย และก็ไม่เคยได้รับการฝึกจากงานพันธกิจมาก่อน ดังนั้นในเวลาไม่ถึง3 เดือน ข้าพเจ้าก็หมด ภูมิ ที่จะหาเรื่องมาเทศมาสอน คุณอาจจะพูดง่ายๆว่า ก็แค่ออกไปสอนเรื่องความรอดทุกวัน ก็ไม่เห็นจะมีอะไร มันก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่ละครั้งที่ข้าพเจ้าเตรียมบทเรียนเพื่อจะเทศ ข้าพเจ้าต้องใช้เวลาทั้งอาทิตย์เพื่อจะหาข้อ แล้วก็เนื้อหาตั้งแต่ปฐมกาลไปถึงวิวรณ์ ข้าพเจ้าอ่านแล้วก็สรุปเนื้อหาในแต่ละบท แต่ก็ยังไม่สามารถ หาเนื้อหาที่จะมาเทศได้เลยแม้แต่น้อย ข้าพเจ้ามาถึงจุดที่รู้สึกว่า ข้าพเจ้าคงไม่ได้ถูกเรียกมา ให้ทำภารกิจนี้มันดูยากเหลือเกิน ผู้คนในละแวกที่ข้าพเจ้าอยู่ก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องเกี่ยวกับนรกหรือสวรรค์อะไรทั้งนั้น ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกที่ต้องการทำมาหากินหาเช้ากินค่ำและกังวลเกี่ยวกับเรื่องปากท้องมากกว่าเรื่องอื่นๆบ่อยครั้งที่เขาไม่รู้ว่าจะหาเงินมาซื้อกับข้าวกับปลามื้อต่อไปได้ยังไง ซึ่งเขาก็ไม่มีเวลามาคิดถึงเรื่องอนาคตที่ยังไกลออกไป ข้าพเจ้ามักถูกร้องขอความช่วยเหลือในด้านแบบ เสื้อผ้าอาหารหรือเงิน เพื่อจะสร้างเพิงที่พักมากกว่า ทั้งที่ข้าพเจ้าเองก็ไม่ได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีไปกว่าพวกเขาสักเท่าไหร่ ข้าพเจ้าเองก็อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆและก็ต้องอดมื้อกินมื้อ มีเสื้อผ้าพอใส่ได้อยู่เพียงแค่ชุดเดียว ในเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่ แม้ข้าพเจ้าจะรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นแหล่งพลังทั้งปวงที่ยิ่งใหญ่ก็จริงอยู่ ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าจะสัมผัสกับพระเจ้าหรือจะนำเอาแหล่งพลังของพระองค์มาใช้ได้ยังไง บางเวลาก็เหมือนกับข้าพเจ้าอยู่ใกล้พระเจ้าจนสามารถสัมผัสพระเจ้าได้ แต่ในบางเวลา ก็ดูเหมือนพระเจ้าอยู่ไกลแสนไกลเหลือเกิน ดังนั้นข้าพเจ้าก็เลยมีข้อสงสัยว่า ข้าพเจ้าจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ภายในเหมือนคนอื่นหรือเปล่า หลายครั้งข้าพเจ้าอธิษฐานกับพระองค์ว่า โอ้พระบิดา ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงอยู่กับลูกโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ในเวลาที่อยู่บนความยากลำบาก ลูกบอกตามตรงนะ ลูกไม่สัมผัสพระองค์ได้เลย ลูกสับสน ชีวิตที่เดินไปกับพระองค์มันขึ้นขึ้นลงลง ลูกไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ถึงจะรู้สึกได้ถึงการทรงสถิต ข้าพเจ้าดิ้นรนต่อสู้อย่างมาก ข้าพเจ้าต้องรู้ให้ได้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ที่ไหนกันแน่ ผู้คนแถบซีกโลกเอเชียจะมีความเชื่อว่าพระของเขาจะต้องมีที่อยู่เป็นที่เฉพาะเจาะจง สถิตอยู่เพื่อให้เขาสามารถไปกราบไหว้บูชาได้ เป็นความเชื่อมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลมา ในสมัยก่อนที่ข้าพเจ้าจะมาเป็น christian ข้าพเจ้าเองก็กราบไหว้พระของข้าพเจ้าซึ่งเป็น รูปเคารพที่บูชาได้ตามสถานที่ต่างๆ และในเวลาที่คุกเข่าลงต่อหน้ารูปปั้นเหล่านั้น ก็จะรู้สึกเหมือนกับได้เข้าเฝ้า พระที่ข้าพเจ้านับถือ แต่เมื่อข้าพเจ้ามาเป็น christian ในตอนแรกนั้น ข้าพเจ้าไม่สามารถระบุชัดถึงสถานที่ของพระเจ้าว่าพระองค์อยู่ที่ไหนกันแน่ เมื่อเราอธิษฐานพูดว่าข้าแต่พระเจ้าผู้สถิตในฟ้าสวรรค์ ข้าพเจ้าก็สงสัยว่า สวรรค์นั้นอยู่ที่ไหน เพราะว่าโลกมันกลม คนที่อยู่ทางซีกโลกทิศเหนือ สวรรค์ของเขาก็ต้องอยู่ทางทิศเหนือสูงขึ้นไป แล้วสวรรค์ของคนที่อยู่ทางซีกโลกทางด้านใต้ล่ะ ผู้เชื่อใหม่หลายคนมักจะถามว่า อาจารย์ อธิบายให้เรารู้หน่อยเถอะ สวรรค์มันอยู่ที่ไหน สอนให้เราเชื่อพระเจ้า ก็จริงนะ แล้วพระองค์อยู่ที่ไหนกันล่ะ ในช่วงที่ข้าพเจ้าเริ่มทำพันธกิจใหม่ๆ ข้าพเจ้าเพียงแต่ตอบพวกเขาไปว่า ก็ขอให้คุณเพียงอธิษฐานว่า พระบิดาในสวรรค์ ก็จะสื่อสารถึงพระองค์ได้ ข้าพเจ้าเองก็ไม่สามารถระบุได้ชัดว่าพระเจ้าสถิตอยู่ที่ไหน ในเวลากลางคืน ข้าพเจ้าร้องไห้กับพระองค์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าพเจ้าไม่สามารถให้คำตอบกับผู้เชื่อ คนอื่น เช่นนี้ได้อีกต่อไป ข้าพเจ้าเองก็ต้องการคำตอบ ข้าพเจ้าต้องแสวงหาที่สถิตของพระองค์ ข้าพเจ้าคิดจินตนาการไปว่า ถ้าได้พบกับอาดัม ก็คงจะถามเขาว่า พระเจ้าสถิตอยู่ที่ไหน และอาดัมก็คงจะยินดีตอบว่า พระเจ้าสถิตอยู่ในสวนเอเดน เหมือนดังที่กล่าวในพระคัมภีร์ ข้าพเจ้าคิดต่อไปว่า แต่อาดัมได้ล้มลงในบาปแล้วก็เสื่อมไปจากพระสิริ แล้วก็ถูกขับไล่ออกจากสวนเอเดนแล้วนี่ แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ สวนเอเดนน่ะมันอยู่ตรงไหนล่ะ อาดัมก็คงจะตอบว่า คือ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ข้าพเจ้าจึงคิดไปว่าน่าจะไปถามอับราฮัม เขาต้องรู้แน่ๆ ข้าพเจ้าถามว่าท่านอับราฮัม ท่านเป็นบิดาแห่งความเชื่อ และท่านน่ะก็พบพระเจ้าบ่อยๆ ท่านบอก ข้าพเจ้าหน่อยได้ไหม พระเจ้าสถิตอยู่ที่ไหน อับราฮัมคงตอบว่า ก็ เมื่อไหร่ที่ข้าต้องการพบพระองค์ข้าก็ตั้งแท่นบูชาและถวายสัตวบูชา แล้วข้าก็รอพบพระองค์ บางครั้งพระองค์ก็มา แต่บางครั้งพระองค์ก็ไม่มา ดังนั้น ข้าก็ไม่รู้หรอกว่าพระองค์สถิตที่ไหน ข้าพเจ้าจึงตัดสินใจไปพบโมเสสและถามว่าโมเสส ท่านติดตามพระเจ้ามาตลอดท่านคงต้องรู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่ที่ไหน แน่นอน ข้ารู้จักพระองค์โมเสสตอบ พระองค์สถิตอยู่ในพลับพลา ที่ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดาร พระองค์สถิตอยู่ในเสาเมฆในเวลากลางวันและเสาเพลิงในเวลากลางคืน ท่านจงไปที่นั่นและพบกับพระองค์ได้ แต่ข้าพเจ้าคิดขึ้นมาได้ว่าเมื่อพระเจ้าได้ชนอิสราเอลเข้าสู่แผ่นดินคานาอันเราก็ไม่มีพลับพลาที่ประทับเหมือนในถิ่นทุรกันดาร แล้วนี่พระเจ้าคงไม่ได้สถิตอยู่ที่นั่นที่นี่ ที่นั่นก็คงไม่มีอีกแล้ว ข้าพเจ้าไปถามโซโลมอน ท่านสร้างวิหารสวยงามมากถวายแด่พระเจ้าท่านพอจะทราบไหมว่าพระองค์สถิตอยู่ที่ไหน โซโลมอนคงตอบว่าใช่แล้ว ในยุคของข้าประชาชนที่เจ็บป่วยหรือคนที่ถูกสาปต่างก็มาพบพระเจ้าที่วิหารนี้ เขาจะถามว่าถ้าเช่นนั้นพระวิหารอยู่ที่ไหน มันถูกทำลายไปเมื่อ600 ปีก่อน พระคริสต์เสด็จมาโดยพวกบาบิโลน เราไม่มี ก่อนพระคริสต์เสด็จมานะคะ โดยบาบิโลนนะคะเราไม่มีวิหารนี้อีกแล้วนี่ โซโลมอนก็ตอบว่าใช่แล้วท่านพูดถูกต้อง ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน นะคะต่อให้ไปถามยอน ยอนก็บอกว่า จงดูที่พระเยซูคริสต์พระเมษโปดกของพระเจ้าผู้ได้ทรงแบกบาปของโลกนี้ไว้ พระองค์นั่นแหละ ทรงเป็นที่สถิตของพระเจ้า ใช่แล้วพระเยซูทรงเป็นที่สถิตของพระเจ้า พระเจ้าตรัสแล้วก็เปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์แก่มนุษย์โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ คืนนั้นข้าพเจ้าตื่นเต้นดีใจที่ได้พบคำตอบจากยอน แต่แล้วก็มีคำถามผุดขึ้นมาว่าแต่พระเยซูสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ทรงฟื้นขึ้นจากความตายและถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์ และสวรรค์อยู่ที่ไหนถ้าเช่นนั้นพระเจ้า สถิตอยู่ที่ไหน พระเจ้าทรงปรารถนานะคะที่จะเปิดเผยพระองค์ต่อผู้ที่แสวงหาพระองค์ค่ะโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ และโดยพระวจนะของพระองค์ พี่น้องไปดูนะคะ1โครินธ์บทที่3ข้อ16ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าท่านเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสถิตอยู่ในท่าน เป็นคำตอบที่สุดยอดยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ พระคำของพระเจ้าหลั่งไหลเข้ามาในใจของข้าพเจ้า 2 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 22 และพระองค์ทรงประทับตาเรา และประทานพระวิญญาณไว้ในใจของเราเป็นมัดจำด้วย ข้าพเจ้าพบแล้วว่าที่ที่พระองค์สถิตอยู่ก็คือในตัวของเรานี่แหละ ทรงอยู่ในใจของเรา ไม่ได้อยู่ในสวนเอเดน ไม่อยู่ที่วิหารที่มนุษย์สร้าง แต่ทรงอยู่ในเราทรงอยู่ในชีวิตของเราในใจของเรา ข้าพเจ้าเริ่มเทศสอน พระเจ้าสถิตอยู่ภายในใจของผู้เชื่อทุกคนที่ได้รับการชำระแล้วโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ สถิตอยู่กับเราในทุกแห่งทุกหนที่เราไปค่ะ อยู่ภายในตัวเราพร้อมประทานทั้งฤทธานุภาพ สิทธิอำนาจ และทรงเป็นแหล่งแห่งกำลังทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะพี่น้อง พระเจ้าสถิตอยู่กับเราทั้งที่บ้าน ที่ทำงานที่โบสถ์เราจะพบพระกำลังของพระองค์ได้ภายในเรานี่แหละ พี่น้อง ข้าพเจ้าไม่มีเงินทองที่จะให้ท่าน ไม่มีอาหารหรือเสื้อผ้าที่จะให้ท่าน แต่ข้าพเจ้ามีบางสิ่งที่มอบให้กับท่าน ท่านทั้งหลายที่ยังไม่ต้อนรับพระเยซูคริสต์ขอโปรดต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นผู้ช่วยให้รอด พระผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก จะทรงประทานกำลังของพระองค์แก่ท่าน จะทรงให้ท่านนั้นไม่ขัดสนสิ่งดีอันใดค่ะ หลายคนที่ได้ฟังคำเทศก็มีความเชื่อเพิ่มขึ้นและนั่นแหละค่ะ ก็คือจุดเริ่มต้นครั้งแรกของงานพันธกิจของอาจารย์นะคะ เมื่อก่อนนั้น อาจารย์บอกว่าท่านน่ะเคยแสวงหาพระองค์ ต้องการสัมผัสพระองค์ พยายามติดตามกระหายหาเมื่อมีผู้ประกาศข่าวประเสริฐที่มีชื่อเสียงมา บางครั้งก็ขึ้นไปอธิษฐานบนภูเขา ไปตามหาที่จะพบพระเจ้าตามที่ต่างๆ แต่บัดนี้ได้พบความจริงแล้วว่า ไม่ต้องตะเวนแล้ว ไม่ต้องตะเวนหาที่สถิตของพระเจ้าแล้ว แต่เราสามารถบอกกับคนอื่นๆด้วยนะคะรวมทั้งสมาชิกในโบสถ์ได้ว่า พระเจ้านั้นไม่ได้อยู่ห่างไกลจากเราเป็นล้านๆไมล์นะคะ พระองค์ไม่ใช่พระเจ้าของเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว ไม่ได้เป็นพระเจ้าของอนาคตด้วย แต่ทรงเป็นพระเจ้าในเวลานี้ค่ะ ขณะนี้และสถิตอยู่ที่นี่ในใจของท่านนะคะ ท่านสามารถสนทนากับพระองค์ผ่านในใจของท่าน พระองค์ทรงอยู่ใกล้มาก มากยิ่งกว่ามือ มากยิ่งกว่าขาของคุณเองซะอีก คุณพบพระองค์ได้ด้วยความเชื่อ คุณรับกำลังของพระองค์ได้ผ่านทางการอธิษฐานด้วยความเชื่อ เมื่อคุณร้องไห้พระองค์ได้ยิน เมื่อคุณกระซิบเบาๆ พระองค์ก็ทรงฟังอยู่ค่ะ เมื่อคุณคิดถึงพระองค์ พระองค์ก็ยังทรงทราบ เพราะพระองค์สถิตในคุณ แล้วทรงสัญญาที่จะประทานสิ่งดีให้แก่คุณนะคะพี่น้อง ฉะนั้นวันนี้ข่าวดีนะคะ ท่านคือพระวิหารของพระเจ้าค่ะ พระองค์อยู่ในท่าน พูดคุยกับพระองค์นะคะ พระเจ้า พระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเป็นบุคคลค่ะพี่น้อง และรับการชำระแล้ว และรับการช่วยเหลือแล้ว เวลานี้พระเจ้าต้องการคุยกับท่านนะคะ อย่าลืมพูดคุยกับพระองค์ทุกๆวันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ